เพิ่นว่าคุณพ่อแม่นี่มันหนักกว่าผู้ผาหาแนวซาแนวเสงเทียบแทนบ่มีเขาแต่ลูกเต้าอยู่ในท้องสำคัญมันหนักหน่วง ในเก้าเดือนข้ามลวง เจ็บในสวงแทบสะบันที่คำเจ้าได้จองคาพอลืมตาป่าพนแม่ทนลังจะลังเองนอนสะเนนพิงเต่าเป่าไฟให้มันนอนว่าอ่อนซ้อนมาเจ็บเนื้อทิ้งกายจนพองพอง ปากแม่พองกินน้ำหอน นอนกินข้าวใบเกลือ น้ำน้องหยดใส่เสื้อคือเลือดแม่อยู่ในอกยกลูกมากินนมบ่จอมเลยว่าตัวหอนพ่อกะหอนฟื้นดน ความอดทนความหักหวง ตากน้ำสางน้ำบ่อให้เฮากินอาบล้างจนนางเท้าใหญ่จะเอินพระคุณลน
นี่น้องพี่นภาลำพึ่งลำพันอย่างแต่เสาแต่น้องฮะ
ก็ให้น้องลำพึ่งลำพันจังไดโดดเสด็จพี่ ตั้งแต่ลูกเฮาใหญ่เป็นสาวมานี่ ตั้งตาลอกห้อยกระบวนขันหมากว่าสิมาสู่มาขอรอแล้วก็รอจนว่ามิดสีหลีก็บ่เห็นมาจากเทือแม่นสัญญากันจังไดสัญญาน้องว่านั่นนี่คือรอต่อไปอีกแบบนี้ ลูกสาวเฮานี่รับรองว่าเป็นสาวแก่แท้แน่นอน
ว่าอยู่นี่อย่างลูกสาวเป็นสาวแก่นะแม่เนาะ
นะคะเสด็จพี่
เอาล่ะพี่นภาเรื่องนั้นมันต้องไปวนเนาะพี่ได้คิดไว้แล้ว ถ้าท่านเทพท่านท่านราชินีวันบ่มา พี่ว่าจะส่วนนอกกับลูกๆสีหน้าอามาตย์สนมทุกคน ขึ้นไปเยี่ยมพยายามเพิ่นสนิเนาะ
เสด็จพี่ว่าจังสี่น้องก็เห็นดีน้ำบอกมาแล้วจังสี่ ไปมันเมื่อนี้เราเป็นหยังล่ะเสด็จพี่
อะการไปเมื่อนี้กับภาคไปหาของฝากของตอนที่ละน้องไป
เพคะ พวงชมพู่เอ้ยพวงผกา
เพคะเสด็จแม่
ไปเตรียมเอาของฝากของตอนลูกแม่สิพาไปเมืองกรุงศรี
ไปเมืองกรุงศรี
เปิดชนีวันกุทะโลคุณไก่
ไปเห็นอย่างกับเพคะเสด็จแม่พวกเจ้าผู้ว่าสิไปหาเที่ยวเดี๋ยวนี้เพคะ
พอแต่ว่าถึงแล้วเมืองแสนวีอากาศ
เที่ยวคุณลูกไปเยี่ยมเสด็จพ่อเทพท่านเสด็จแม่รัชนีวัน
แนบไปบนทุกด้านกระงามรามตามเคย
ไปเยี่ยมเสด็จพ่อเทพทานเสด็จแม่ราช
พระสิขอนแม่เพชรนภาเอ้ย
แม่ลูกไปเมื่อนี้เลย
อ่า
พระสิขอน
พี่นภาฟังเสียงกันออกเสียงนี่คุ้นๆนะพี่ว่า
ยังคุณทั้งใอีกเดี๋ยวนี้
คุยกันเรื่องหันเข้าฮอดพอแห้งแล้ว
ว่า
เอา
ว่าแม่นผู้ใดท่านเทพท่านท่านราชินีวันตอนนี้
เรียนหอดเพิ่นไหมคะ
โอ้ยคือว่าบอกถึงบอกหาพวกนี้เอาเชิญประทับสักวันท่าน
ว่าได้สดในบ้านไผเมืองไผนางยางเดียวได้ทั้ง
โอ้ยจะได้รู้ๆมา
เป็นจังไรผ้ากันสบายดีวันนทันสิคอนไม่เป็นอภา
สบายดีทุกคนนะท่านแต่ว่าท่านทั้งสอง ไปจังไหนมาจังไหนล่มยังในพัดมาถึงมาหอดนี่นะฮะ
กระล่มแห่งความคิดหอดที่ถึงจังได้ดวนมาหา มาตามคำสัญญาที่เฮาเคยมีกันไว้แม่นผ้ากันลืมยังเนาะแม่เป็นอภาทางสิขอน
ล่มคว่ำคืนหอดสัมพ่อมันบ่เย็นแล้วเนาะมันห่อน
เอามันเอาจักหน่อย
มาเริ่มจากเทือหรอเพคะเว่าสุมือสุเว้นอยู่ โดยเฉพาะวังหันกับเว่ากับลูก บอกลูกไปเตรียมมาของฝากของก่อน ว่าสิขอไปเยี่ยมไปยามอยู่เมืองกรุงศรีพุ่นล่ะเพคะ
แต่ว่าทางเฮานี่คิดฮอดกว่าก็เลยมากก่อนซะนี่
ไปหน่อยสดๆแล้วมันขึ้นรถมารับ
ใส่หลับบุตรธิดาสาวของท่านแม่เพชรภา
ดาสาวมือนี้ก็อยู่พร้อมหน้าเพียงตากันอยู่เพคะ มีลูกสาวใหญ่ชื่อว่าพวงชมพู่ลูกหลาว่าเสด็จพ่อเทพท่านลูก
พวงเจ้าผู้ไหวเพคะเสด็จพ่อเสด็จแม่
มีความสุขเถอะลูกพวงชมพู่
นั่นพ่วงผกาลูกสาวหลาเพคะ
พวงพกาลูกสาวหล่า
เพคะนั่นลูกชายใหญ่ชื่อว่าบุญสู้เพคะ
ลูกซ่าใหญ่บุญสู้ เอออามาตย์ไทยคุณทางนี่คือประจังหาแนวมาพักมาวี่แม่เจ้านี่นี่เงียไหลไข่ย่อยเบิดแล้ว ส่วนว่าทางฝ่ายห้องนี้ได้บุตรชายโอรสถึงสามคนหมดนี่
ป๊าด
คือว่าองค์ชายสุริยาองค์ชายสุริยนต์และก็องค์ชายสุริยัน
ไงเป็นบ่าวซ่ากันแล้วดิเพคะ
ไงซ่ากันเบิดทุกคนแล้ว
อุ้ยมาเป็นตาสะอ่อนแท้โทษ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 
เสด็จแม่เพคะ
จ้ะ
ก็บอกกับเพิ่นก็บอกว่าสนใจลูกสนใจเต่าแม่นเพิ่นเป็นผู้ใดเพิ่นพากันมาหลวงมาหลายป่านนี่เพิ่นมาเก็บหนี้ค่าเลขบอกเพคะเสด็จแม่
บอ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 แม่มาสิเว้าสู่ฟังอยู่ลูกผลมามือนี้น่ะเป็นข่าวดีสำหรับลูกพวงชมพู่นี่
ข้าวดีสำหรับพวงชมพู่
แม่ลูก
ข้าวดีอย่างละเพคะเสด็จแม่เพคะ
เสด็จพ่อเทพท่านเพิ่นเป็นเซียวหักเซียวแพงของพ่อเจ้า มื้อนี้เพิ่นมาทวงสัญญา เพิ่นสิมาสู่ขอลูกพวงชมพู่ของแม่ไปเป็นสีสะใภ้เพิ่นเด้
สู่ขอพวงชมพู่
แม่นแล้วลูก
ขอพวงชมพู่นี่บอกเพคะ
ขอพวงชมพู่เลยลูก
ขอมือนี้วันนี้
มื้อนี้เลย
ที่บอกกันนะบอกเพคะเสด็จแม่
เพิ่นที่แม่บอกให้ฟังเลยลูก
อ้าวโหแมบแมบคือมาไว้แต่ละเพคะเสด็จแม่แม่น้องเจิดได้ยินบอกว่าหันเสด็จแม่บอกสิได้ผัวแล้วได้นี่สิได้ผัว
แม่นลูก ดีใจนะองค์หญิง
อุ้ยดีใจแล้วเนาะตื่นเต้นเนี่ยเต้นหมดแล้วนี่
เป็นนภาเอ้ยตั้งใจแล้วว่าจะมาสู่มาขอมีห้องคาราคามาเลยเด้อห้องคาสินสอดมาเลย
เสียห้องค่าสินสอดเลย
แมน
โอ้แม่น่ะเฮียไหลพักๆเลยบัดที่นี่สิห้องค่าสินสอด
เสด็จเสด็จแม่คือส่งกินหลายใช่ไหมคะ
น้องเจิด
เพคะ
โอ้ยเพิ่นให้ห้องค่าสินสอดบ่นึงแม่เฮียไหลไข่ย่อยเลยเนี่ย
เอาห้องค่าที่จอดซื่อๆสนิทแม่ก็ตื่นเต้นวันนั้นติเพคะ
โอ้ยตื่นเต้นตอนนั้นแม่บ่เคยห้องว่าจักเทื่อเนาะ
โอ้ยแต่มันเกิดโดนซื่อๆเนาะ
แม่ก็บ่ฮู้
อยากได้เท่าใดก็ว่าเอาน้ำเพิ่นโลดสนิทแม่ สวยๆงามๆเพื่อองค์หญิงนี่ก็ต้องเอาให้มันสมหน้าสมตา ให้เจ็ดบ้านซาให้หาบ้านลือโลดเอาเลย
โอ้ยพ่อถือหูเนี่ยนะแม่
วางสั้นสิลูก
เพคะ
โอ้โหอันนั้นเห็นความต้องการเลยจังสิมอมฉันว่าเก่งใจแล้วนะเพคะ
แต่มันหน่อยหนามาเนาะ
ก็ต้องเกรงใจดอก
ปากลูก
อันธรรมดา ลูกสาวผมนี่เพื่อนว่ามาดคาหลาย
แมนเพคะ
ลูกสาวไปเพื่อนว่ามาดคากวง
อันนี้ก็ถูกต้อง
สร้างสี่หัวสามเพคะ
โอ้ยสร้างสีงัวสามเสด็จแม่สร้างกับงัวตอนนี้กำลังเป็นราคาแสดงว่าเฮานี่ได้ผู้ลูกสี่ล้านสามแสนหรอกเพคะเสด็จแม่เพคะ
ตะอ่อนซ้อน
บ่ท่านได้พ่อดิ
บอ
บ่ท่านได้พ่อ
บอท่านได้พอ
น้ำจืด
เหลืออย่างเพคะ
อันเงินกับทองนี่แม่สิห้องเอาจังไดบัดนี้
เอาเงินกับทองยังเฉียวน้ำพลติเสด็จแม่
ว้ายห้องเป็นราคา
ทองเป็นราคาว้ายกระแสกว่าเอาอีโลดเสด็จแม่ว่าเลยเพคะ
อันเงินคำแก้วนี้เอาหลายหรอกเพคะ
เสด็จแม่อย่าเอาเยอะนะเพคะ
เงินคำแก้วนี้เอาจักสามบวกไว้นอนกับพ่อหรอกเพคะ
โอ้ ย
ห้องอีหยังอีกล่ะ
เสด็จแม่
ฮะ
พวกจะพูดว่าแต่สิบอกว่าสามหน่อยแค่หน่อยแขวองจักสองโตไปจักเสีย้
โอ ยเอาไปเนาะสามร้อยมาดิแม่มันจะได้เหล่าพ่อกลมตีนั่นน่ะ
โอ้ยเสด็จแม่เพคะก็สิเอาหลายปานนั้นผู้ใดเสียเอาเฮา
กล้วยตัวนั้นมันนอนบวกไหนล่ะบัดนี้
เราไหนละเพิ่นตั้งใจมาแล้ว
บ่ให้ดอกสามบวกล่ะ
เนี่ยงานเห็นว่าคน
ที่ให้ฮอดสี่บวกอุ่นน่ะไม่เป็นราคา
โอ้ สีบวกเลยบอกเพคะเสด็จแม่
ห้องค่าสินสอดมาแล้ว วันนี้สิทำพิธีมั่นไปเลยเนี่ย
มานพร้อม
มันไปพร้อมไปพร้อมมาลูกแม่มาใกล้ๆ
มัน
ยังก็ไปไก่เสด็จแม่ทำไมองค์หญิง
กันมาแล้ว มาใกล้ๆเฝ้าแล้วเฝ้าทั่วห้องแม่
ไปใกล้ๆปาดเสด็จแม่ยาเป็นอย่างเสด็จแม่ยาก็ใจปั้มใจป่าแท้ล่ะเพคะ
แม่เปียกไว้แล้ว
มันก็อยากได้ลูกไผ่เนาะ
เอาเดมือมาลูก
ได้แหวนเพชรนะคะ เดมือเดมือใดล่ะไม่ต้องเจอ
ดีทั้งซ้าย
มือซ้ายมือซ้ายทางขวา
มือใส่ทั้งหัวดีไปโหลดเร็ว
เด็ดแม่อะพวงพูน่ะขอแบบว่าขอเทียเดียวเทียเดียวเทียเดียวขอเทียเดียวนะ
ๆพอดีวะ
พอดีมับ
พอดีมาเป็นหลังจ้ะ
เลี้ยวมามาบอยู่เหลียวดูสิ
โอ๊ยเป็นน้องยอดเป็นน้องยอดอย่าหันมา
ทำไม
น้องฉันแสบตา
เฮ้ย
ว่าไม่ตาเขาบอดละสิ
เฮ้ยเฮ้ย ยงามใช่แล้ว เสด็จแม่อะแหวนสวยๆงามๆเนี่ยพวงชมพู่ขออีกจักสามสี่วงในเพียงเพคะ
โอ้ยเอามาอย่างไรแต่มันมีวงเดียวนั่นน่ะ
เอากันหลายนี่แหละเนาะเสด็จแม่เพคะในเมื่อว่ามันหมายกันแล้วแบบนี้นะพวงชมพู่ก็อยากเห็นหน้าองค์ชายองค์ชายอยู่ใส่กันละไหมน้องเจิด
เอายางไล่ไล่มาบ่หันสิว่าไม่แค่องค์ยุติ
มันสิมีอยู่บ่ล่ะไปเบิ่งลูกไปถามมึงดูแม่น้องเจิด
ว่าองค์สีม่วงกับองค์สีเขียวเหรอวะ
ว้าย
ตามมาเลยองค์หญิงเร็ว
มาเป็นตาชักสีแถองค์สีม่วงองค์สีเขียวมานะ
โอ้ยองค์หญิงองค์หญิงเห็นแล้วเห็นแล้ว
ว้ายยังไงยังเนี่ยยังอะยังอะ
องค์ชาย
ใส่
นี่ดี
โอ้ตายพวกเจ้าพวกก็ว่ามันเห็นสิ่งศักดิ์สิทธิ์
มองจากกระสะอ่อนความรอองค์ชายเนาะ
อาบาสอาบาสอาบาสนี่เตี่ยสุดสีเขียวนั่นนะ
นั่น ห่วงกันกูสดิ่งก็กูไปอีก
รอเนาะเห็ดอื้มเหลืองอยู่เขียวเขียวนี่ก็ได้เนาะ
โอ้ ยม่วงม่วงสักว่า
อันนี้ม่วงว่ะ
เออ อันนี้จะเขียว
อันนั้นเขียว อุ้ยเดี๋ยวถามมึงกันนะ
ถามมึงเรื่องนี้
เด็ดพี่คะพงผู้ขวายบังคมนะเพคะเด็ดพี่
เดี๋ยวก่อน
โอ้ยล่ะเพื่อนว่าต้องว่าหลายเพคะ เดี๋ยวพงผู้นี่
นั่นไป
สิหอมเสกบังลูกว่าเป็นองค์ไส้บ่ใส่มาหอมมึงวะ
เดี๋ยวสักวันไปค่ะ
เอาอุ้ยอย่ากำแหงอุ้ย
มันเสียอาบัติไป
นี่ยังอาบัติค่ะเพคะเด็ดพี่
ขอเดชะไว้ค่ะ
มาขอเดชะจังใดจะมาไหวเมีย
มอมฉันว่าแม่นองค์ชายไหนไปค่ะ
บ่แม่นองค์ชายใด
แม่แล้วไปค่ะ
บ่แม่นองค์ชายแล้วคุณเป็นผู้ใดกันล่ะคะ
เราเป็นท่านขุน
คุณเนี่ยค่ะ
ขุนพาโล
ว้าไม่น้องอ้าวหายไปใช้ละบัดนี้
เอา
ไม่น้องญาติได้ยินบ่ว่าขันได้ยินบ่คนนี้ยังมาบ่งบอกแถซึ่งว่าขุนเคยโง่พะนะ
เอา
ฮะ
บ่แม่นขุนคอยง้อไปค่ะ
ว่าเป็นขุนเคยโง่
ขุนพาโล ขุนพาโล
ขุนพะโลมันบ่โง่บัดนี้
มันบ่ได้ง้อไปค่ะ
บ่โง่เนาะค่ะเนาะเอาอันนี้บ่เป็นองค์ชายอันนั้นเนี่ยค่ะ
อันนี้ก็บ่แม่นไปค่ะ
อันนั้นก็บ่แม่นเอา
บ่แม่นไปค่ะ
องค์ชายอยู่ไสล่ะคะ
องค์ชายออก องค์ชายออกไปเที่ยวตามของเมืองต่างๆบนนั้นสีกลับมาไปค่ะ
โอ้แสดงว่า องค์ชายว่าท่านได้มา
มันสอนะ
โอ้ย แล้วบัดที่นี่นี่มาว่าองค์ชายบ่มาพงชมพู่น่ะว่าท่านได้เคยเห็นหน้าค่าตาองค์ชายจากเธอ ให้พงชมพู่ถามแน่พงชมพู่น่ะอยากจะรู้ว่าองค์ชายน่ะรอบ่
องค์ชายสุริยารอที่สุดในโลกแล้วไปค่ะ
รอที่สุดในโลกแล้วเหรอ
บ่มีไปเทียบเลยเลย
นี่ท่านครุนนี่เมื่อว่าองค์ชายน่ะรอที่สุดในโลกแล้ว พงชมพู่เองก็อยากจะหูอหย่างอีกจักอย่างสนะท่าน
โอ้ยมันสอเนาะ
เอ้ยซอยถามเนี่ยว่าท่านได้เคยเห็นหน้ากันจักเถื่อพวงชมพู่น่ะอยากจะรู้ว่า องค์ชายสุริยะน่ะหำใหญ่บ่
หำขององค์ใจสุริยะทั่วแขนนี่พระเจ้าค่ะ
พอแขนนี่รีบ่
ถามพี่ทั่วเถอะนะลูก
พอแขนนี่นะ
บัดที่นี้
เป็นตาสะออนแท้
รอแต่องค์ท่านสุริยากลับมาเขาจะให้ทหารออกมาแห่แหนเอาองค์หญิงพวกชมพู่เข้าไปแต่งเจ้าแต่งงานในเมืองในวังได้ไปเป็นดาภาเด้อ
เพคะส่วนลูกพวงชมพู่เตรียมเนื้อเตรียมตัวมาเป็นเจ้าสาวนะลูกเด้อ
เพคะเสด็จพ่อเสด็จแม่
สาวยโสธรใจหมอนยืนน้ำตาไหลเคยเดินยังไงไปไกล งานบุญบั้งไฟวิมานสุนเทนแงนเบิ่งองค์นาผู้องค์คันคาแต่บ่เห็นแฟน อยากผูกหัวใจใส่บังไฟแสนตกลงดินแกนเดได้พัง
อันนี้ฟ้าแฝดเจ้าแม่นบ่ฟ้าแฝดที่พัดภาคแม่นบ่
แม่
เป็นคนละฝาปะโถนัดสดนัดกันที่สุดที่โสมอีกตั้งหากโอ้มาตรฐานมาตรฐาน
เรามีไม่ส่วนตัวความเด็
อันนี้ cover อันนั้นผู้ผู้ร้อง
หมดบุญเดือนหกยามฝนตกคำพืชน้องนี่สะเอิญเตือนเตือนหนาวคักแต่น้อบ่เห็นผู้มาเอาให้ยาวยาวตัวน้องมารอบ่รู้ตัวน้องบ่ให้เจ้าผู้ต่อตะละลอลอลอเดี๋ยวบนพ้นห่วงเสียงจวดถูดบังไปแสนน้องได้ยืนคอยแงนแงมือแขนพื้นก้อนที่ฟ้ามันเสือบ่ได้สาผู้สายอ่อนคำว่าจาสักแม่น้ำขังเมื่อบ่สัญญาให้เฮาคือ เสียงดังต่ำดังต่ำดังต่ำกะละว่าดังต่ำอีไม่เริ่มมองมาคนวิ่งสนั่นเสียงดังต่ำอีไม่เริ่มมองมาคนวิ่งสนั่นทุ่งทะยานไฟแตกอยู่ห่างเอ้ยอย่าสันใจคือจังอายตื่นใจต้องใจเจ็บข้างในก็ละข้างข้างกายพี่ชายลืมลงเพื่อของน้องแล้วต้องโผล่ของคนเพราะกระเทือนอย่ามองให้นางเศร้าห่วงหาเฮ็ดบังไฟแสนต่ำหาสามสองหนึ่งไป อยากผูกหัวใจใส่บังไฟลอยไปลำลองละละลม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 ตีป่าดังมาทงทงละละลอยลอยไปต้องวางใจอายลูกจมสักลายเที่ยวเที่ยวจมจมคารมก็สมคำจาโอ้ฮะโอ้ฮะโอ้ฮะโอ้สาวยโส ยืนหัวยืนหัว
สาวยืนโซยืนโฮยืนโฮ
เห็นพี่น้องเดินกลับก่อนเด
เห็นิพี่น้องสังกาก็เดิน
น ใจสะเทือนพอมีหมองมัว
ใจเสนอพอมีหมองมัว
ถูกทวนทวนในใจอีนา
ตกทุกคนใจนา
หาก็ทางเลยกลางส่วนแท
หาทางอยู่ตามคนแด
้ มองเห็นแฟนของเราคนเก่าใจเงาหักน้องมันหวนใจเงาหักน้องมันหวนในสายน้ำทวนไหลเลือดไหลลองไหลยาวๆลงสีของน้องวันนั้นละของของของน้องจะลงทองในทรงเสียง
ง
อยากลองเสียงหัวใจเบิ่งน้องถูกใจทัวบังไฟแสนจุดให้ไปอยู่กลางใจของอายตั้งหัวใจใจมันช้ำน้องเจ็บจนจำบ่ลืมได้
ไอเกิดไม่ทันสมัยคนไทยเริ่มลงคนขึ้นที่อากลมสาวไม่นิยมควงแขนก็ชอบคนสูงส่วนสันสมาร์ทเป็นแมนปล่อยคนแกรดแกรดอย่างไอเสียใจเรื่อยมา เดินไปไหนใครเห็นก็เอิ้นบักเตียคำก็เตียสองคำก็เตียสินะ เป็นตัวตลกให้เขาล้อเลียนเฮียน้อยใจหนักหนาเกิดมาไม่สมเหมือนใคร โอ้ยได้นางเป็นคนเตี้ยจังไงน้ำเสียแต่เพราะเจ้าคนเด่นแม่นางเอ้ยฟ้ากันเห็นว่าไอ้เป็นแนวรองวันนี้ใจไอ้ดินทวินหักคนใดใจไอ้ดินทวินหักคนใดเขาก็เหมือนหนีไปย้อนว่าโตเฮาเตี้ยความเตี้ยหัวใจเหมือนกันเพราะกรรมพันธุ์ได้นั้นบ่สูงต้องดูนะอาปะลุงมีแต่คนบ่สมมาเตี้ยตับเป็นต่อจะลองเพิ่มเติมส่วนสัตว์ให้ดูสามารถจะสาวมาเก่งหรอถ้าใส่ปุ๋ยได้อย่างนั้นละก็ถ้าใส่ปุ๋ยได้อย่างนั้นละก็ไอ้คงไม่รอให้สาวมานินทา เป็นคำป่าตกแต่งลงมาเทวดามาเทียไอ้เลยเป็นผู้ตีเทวผู้เสียคนเลยบ่เศร้าก้มหน้าเศร้าย้ำสาวบ่สนใจก้มหน้าเศร้าย้ำสาวบ่สนใจหันไปซอกเราได้ก็เจ้าก็มีทางคุณเป็นหุ่นก็ขาก็เลี้ยวเจ้าก็เลี้ยวหน้าไปทางเดินปล่อยเตี้ยตรงเหมือนมองคนยืนกว่าผู้เดินมาปวดใจนักหนาเพราะเกิดมาเตี้ยจนสาวเอิดเพราะเกิดมาเตี้ยจนสาว ฟังเสียงเอิ้นผู้สาวเดียวเวลาเฮาแท้ใจเฮียแม่นางเอ้ยมีแต่คำกับเสียงมาส่งไอ้บ่เศร้ามีบ่เจ้าผู้สาวขึ้นทุกคนมีบ่เจ้าผู้สาวขึ้นทุกคนสาธุนางสะกดมาซอยสละคนเตี้ยมาซอยสอนน้องคนเตี้ย